เพื่อนๆที่สอบถามพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ ชุดนี้สวยมากๆครับเนี่ยสวยมากๆต้นพันธุ์ที่พร้อมรากพร้อมลงปลูก ต้นพันธุ์ที่ แข็งแรงนะครับ รากเยอะนะครับ พร้อมลงปลูกได้เลยนะครับ แกะถุง ลงปลูกได้เลยนะครับ ปากหลุมไม่ต้องกดแน่นนะครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำแล้วจะให้น้ำมันไหลลงใน รากซึมลงถึงรากได้เร็ว นะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้ว กลบปากหลุมแน่นนะครับ หรือว่า กดดินให้มันแน่นจนเกินไป ก็เวลาเรารดน้ำแล้วก็น้ำจะไม่ลงถึงรากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ไผ่อาจจะไม่พอน้ำ ไผ่อาจจะไม่ได้กินน้ำในช่วงแรก ๆ ที่เราลงปลูกนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ไม่มีผลดีกับไผ่นะครับ ไผ่ที่จะโตเร็วก็ต่อเมื่อเราขุดหลุมเสร็จแล้วเราเติมน้ำก่อนที่จะปลูกนะครับ ขุดหลุมเสร็จแล้วเราเติมน้ำก้นหลุมก่อน พอเติมน้ำก้นหลุมเสร็จก็เอาไผ่ลงปลูกนะครับ แล้วก็เกลี่ยดินกลบเฉยๆ นะครับ ไม่ต้องกดปากหลุมแน่นนะครับ เกลี่ยดินกลบเฉยๆ และหลังจากนั้นเราก็ เกลี่ยดินกลบแล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วก็เอาฟางคลุมโคลนต้นดีๆ แล้วก็เติมน้ำอีกทีหนึ่งยิ่งดีนะครับ ส่วนของปุ๋ยคอก ส่วนของฟางนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ฟางคลุมหน้าดินที่ทำให้ความชุ่มชื้นหน้าดินได้มีระยะเวลายาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือความชุ่มชื้นจะต่อเนื่อง คลุมฟางเสร็จแล้วก็ลดน้ำแล้วก็ลดน้ำ วันละ2ครั้งหรือวันละ1ครั้งนะครับ ในช่วง2สัปดาห์แรก ก็คือหลังจากนั้นก็เพื่อนๆก็จะลดน้ำวันละครั้งก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ไผ่ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของปีนะครับ ชุดสวยก็ยังมีเหลือสำหรับเพื่อนๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็เหลือน้อยสำหรับ ต้นปีนี้ต้องบอกว่าเป็นไผ่ช่วงท้ายปีที่แล้ว แต่ว่ามาถึงต้นปีนี้ก็ยังมีเพื่อนๆได้แบ่งปันไปปลูกอยู่นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆที่สนใจก็ แวะเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับเนี่ยครับ สวยมากครับไผ่ชุดนี้นะครับ เป็นไผ่ที่เราต้องบอกว่าไม่มีรากเราก็ไม่ได้ส่ง นะครับ ต้องเป็นไผ่ที่มีรากสมบูรณ์แข็งแรงเท่านั้นนะครับ เราถึงจะส่งให้ลูกค้า อันนี้ก็ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ เนี่ยครับ ความสวยของไผ่ชุดนี้ก็คือ รากไม่ต้องพูดถึงนะครับ รากเราแข็งแรง แข็งแรงมาก สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะปลูกนะครับ เพื่อนๆที่ สอบถามต้นพันธุ์ในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นช่วง ต้นปีก็จริงแต่ว่าเป็นไผ่ช่วงท้ายปีที่เรามีให้กับเพื่อนๆได้มีไปปลูกกันต่อเนื่องจากปีที่แล้วนั่นเอง ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ 0939654964 ส่วนรายละเอียด ในการปลูกนะครับ รายละเอียดหรือว่าข้อมูลสำหรับการลงปลูก โทรมาสอบถามโดยตรงนะครับผมยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับท่านที่จะปลูกในต้นปีนี้ก็แนะนำให้ปลูกในต้นปีครับก่อนฝนจะมา เยอะๆเลยก็คือปลูกช่วงนี้แหละนะครับ จริงๆแล้วปลูกตั้งแต่มกรานะครับมา กุมภาก็ยังต้องปลูกนะครับช่วงระยะก่อนที่จะมีฝน
ปลูกได้ทุกฤดู
ปลูกได้ทุกฤดูนะครับถ้าจะบอกว่าฝนถ้าจะบอกว่าตามฤดู มีข้อแม้ว่าต้องรดน้ำนะครับปลูกแล้วต้องรดน้ำนะครับไอ้ที่ปลูกแล้วเนี่ย เดือนแรก2เดือนก็ยังไม่ได้รดน้ำเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องรดน้ำตลอด ก็คือจะให้ไผ่โตเร็วนะครับเราอยากได้ผลิต
เวลา
เราอยากได้ผลผลิตจากเขาเราก็ต้องให้เขานะครับก็คือให้น้ำนั่นแหละนะครับ
รดน้ำเป็นเวลา
รดน้ำเป็นเวลาก็จะดีนะครับส่วนที่เพื่อนๆบางคนบอกว่าสะดวกในรดตอนเช้าก็ไม่เป็นไรนะครับสะดวกรดตอนเย็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าฟางคลุมโคลนต้นนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ
5 โมงเช้าจะดี
5 โมงเช้านะครับ5 โมงเช้านะครับ4 10 โมงเช้า5 โมงเช้านี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ
5 โมงเช้าจะดีมากเพราะว่ามัน
เนี่ยครับ สวยนะครับไผ่ชุดนี้ต้องบอกว่าสวยนี่ครับสวยมาก
ออกสม่ำเสมอ
นี่ครับสวยมากๆนะครับเพื่อนๆที่ยังต้องใช้ บริการน้ำโซลาร์เซลล์หรือว่าน้ำบ่อหรือว่าน้ำจากสูบจากสระจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือต้องให้น้ำนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วแล้วเลยไม่ใช่ นะครับปลูกแล้วรอฝนก็ไม่ใช่นะครับเราปลูกแล้วเราต้องการผลผลิตจากเขาเร็วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีความต่อเนื่องเรื่องของการให้น้ำนะครับอันนี้มันเป็นความสำคัญอ่ะมันเป็นความ สำคัญมากๆสำหรับการปลูกไผ่ก็คือการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็จะเป็น เบื้องต้นที่เราต้องบอกเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับก็เพื่อนๆที่เก่งอยู่แล้วมีประสบการณ์อยู่แล้วอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ยิ่งจะส่งเสริมให้กับเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ปลูกไผ่ที่ออกหน่อดีตลอดปีไผ่ที่ให้ผลผลิตดีมากที่สุดนะครับในบรรดาไผ่ทั้งหมด นะครับก็คือไผ่สะดิ้งนี่แหละเพื่อนๆโทรเข้ามาสอบถามนะครับ0939654964 0939654964 ได้เลยนะครับ